สวัสดีค่ะ กระถางนี้ตอนซื้อมา น่าจะจำได้ว่าเขาบอกว่าเป็นดัฟเน่นะคะ แต่ดอกนางเป็นสีขาว หรือว่าที่ขอนแก่นปลูกออกมาแล้วจะเป็นสีอย่างนี้ ปลูกออกมาแล้วเป็นสีขาว อันนี้คือฟอร์มเดือนกันยานะคะ เป็นต้นเดือนกันยายน ช่วงฝนตกหนัก ช่วงฝนตกหนักพอดีพอดี เพื่อนๆมันใช่ดับนี่ไหมอ่ะ เพื่อนๆมันใช่ดับนี่ไหมคะ คนขายเขาบอกว่าเป็นดับนี่ ได้สีขาวมาค่ะเพื่อนๆ แต่นางเลี้ยงง่ายนะคะ แตกพุ่มดีเชื้อลงเชื้อราไม่ค่อยมี แตกพุ่มดีจริงๆ อาจจะมีใบเหลืองมั่งเนาะ ปล่อยมันไป ฝนตกหนักมากจริงๆ ดูดู ปลูกที่ขอนแก่นนะคะต้นนี้ อืม ดัฟเน่ที่ขอนแก่น อืม แต่ก็พอใช้ได้ได้เห็นดอกอยู่เรื่อยอยู่นะคะ เดี๋ยวรอดูหน้าหนาวกันว่าสีเขาจะเปลี่ยนไหม ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ